สวัสดีครับสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับผม พูดพี่น้องคืมฟ้าคุมฝนช่วงนี้พายุเข้าครับพี่น้องครับ พายุเข้า เมื่อคืนฝนตกยังคักเลยครับพี่น้องครับเบิ่งน้ำเต็มทงเต็มทา ถือว่าน้ำมากเนาะน้ำมากภาษาอีสานบ้านนาน้ำมากเนาะเขาเจ้าว่า น้ำไหลครับพี่น้องครับ พูดเบิ่งน้ำไหลทางเดี๋ยวพูดน้ำออกปากทอ ปลาเขาก็มีนะครับช่วงช่วงนี้ปลากำลังขึ้นครับพี่น้องปลาหน่อยปลาใหญ่ จ่อเบิ้งปลาโดดครับพี่น้องครับ ดูหมูเบิ้งปลาโดดครับพี่น้องพุ่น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  พุ่นเบิ้งปลาบืนโดดก็มีครับพี่น้องครับพุ่นนะ บ่ว่าพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ พุ่นนะ เพียเพียเพียพุ่นนะเอาลูกคอกน้อยปลาคอน้อยก็ขึ้นครับพี่น้อง ขึ้นยังคักเลย ปลาเค็งน้อยกระพอง พุ่นนะครับ อุ้ยยังคักเลยเอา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  กระโดดขึ้นกระพองพุ่นครับเบิ้ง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 พี่น้องครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้งข้างนี้ไม่ เบิ้งสิยกให้เบิ้งเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิยกให้เบิ้งเด้อ ยามบอกดูได้ครับมันบ่ยามดูบ่ได้มันเต็มผามันตันหู้ครับ ตันหู้ระบาย ไม่ พี่น้อง เห็นบ่ ยกบ่ได้มือเดียวแม่งเห็นบ่ครับพี่น้อง ปลาเข็งล้วนๆนู่นนะครับ ยกแห้งบ่ได้เดี๋ยวหลุดออก มันขึ้นโล่งไว้เถอะบุญป่า โอ้ เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ยามบักดูได้ครับนี่เพราะแม่นสิหลายรอบเลย ตอนนี้ผู้เรียกนี่เรียกบ่หวาดบ่ไหวแล้ว แม่ครับ ตรงนี้ยังสิได้หรอพ่อ
กินได้กินเข้าเลย
กินได้บ่
อืม กินเข้า
โอ้ โอ้ยออกทักพี่แม่งออกทักพี่เอา ไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมนั่น
เอาไหมเอาไหม เอาไหม โอ้
ไม่ของเขา
ไม่ ยิงโอ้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 หมดไป ยังอีกอยู่ยังอีกอยู่ สามบาทบ่เบิดครับ เอา
เสียงหน่อยไปคิว
เอา ไม่ยามฟังนี่มึงมันปลาคอขึ้นก็มีพูนะเก็บเอา นี่พูดอ่ะ พอมึงพอ ตัวนี้เบิ่งเนาะ
ใช่
ตัวนี้มันกับบอยู่เลยเนาะ พูดนะ โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ พูดนะ ยามตรงอีกคือเก่าแต่ว่าหมานโคตรหมานครับพี่น้องครับบาทนี้เอาสำหรับคลิปนี้ช่องไอ้ขุนดอน Channel ลูกอีสานมานากะขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด subscribe
ยามได้อยู่เบิดมือยามเบิดมือ
เอ่อยามได้เบิดมือ ขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด subscribe สวัสดีครับ